ยกย้าย remix version ครับล่าสุดเลยนะครับ boom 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 new version ครับ Let's go มาที่หลังตามเพื่อนในทันนะครับหนุ่มๆสาวๆข้างหน้า โยกไว้
It's Saturday and it's party time. I'm feeling right. I got play on my mind, my mind. You know you're on my mind. Yeah.
Sure.
It's Saturday and go, go, go. Feel a bass sound rock the disco.
แต่เราสาวๆสมาคมคานทองนิเวศทุกคนนะฮะเข้าสู่เอจังมิวสิคฮอฮะ ชักสงสัยซะแล้วสวยๆอย่างนี้ยังขึ้นคาน <laughs> แสดงว่าลูกเล่นไม่ค่อยดีจริงหรือเปล่า <laughs>
MC Square.
Here we go.
Rock dance floor as the DJ cuts, bump and grind, all in line, sweat dripping down
ร้อยทั้งร้อยครับผู้หญิงคนไหนมีรอยสักแสดงว่าเป็นผู้หญิงที่มีอารมณ์รุนแรงฮะ
floor, picking up our coats, we out the door. In the taxi, we getting
<laughs> สุดยอดสุดยอด
just ask me. Back, feel the heat of impending doom. Up and behind like a pair of spoons, getting all freaky like we do. You're the nut and I'm the screw. Mystically we.
เดี๋ยวมาสึกในช่วงเราแรกครับ สักครู่เดียวกับแฟชั่นโชว์ด้านหน้าเซรจีนะครับ ความมัน2รูปแบบ2สไตล์ตรงนี้เอจังมิวสิคฮอลนครนายกครับ หลังจากนั้นสนุกสนานกันต่อกับฟิชเชอร์แบนด์ด้านหน้าเซรจีครับ Hey Hey ยกเข้าไปยกเข้าไป ยกเข้าไปยกเข้าไป Here we go. น่าสงสารเสื้อขาด <laughs> ขาวหมวยสวยอึมครับ ยกเข้าไป วันนี้ใครมากับแฟนกับแฟนครับใครมากับชูสนุกกับชูฮะ ขอให้มีความสุขทั้งสองควานเลย <laughs>